ปีเตอร์ คอร์ป-แคทรียา-อี๊ด FLY เคลียร์ปมโกงค่าจ้างคู่กรณีรับผิดยกพานขอขมายินดีจ่าย เก้าแสน เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ สิบหก กันยายนที่สน.ทองหล่อนายปีเตอร์ คอร์ปเดเรนดาลพร้อมด้วยนางแคทรียาอิงลิชและนายสำราญช่วยจำแนกหรืออีทวงฟลายศิลปินดารานักร้องนักแสดง และนายมนตรีมาลัยวงศ์ผู้จัดการฝ่ายดูแลลูกค้าบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy จำกัดเดินทางมาไกล่เกลี่ยกับนายโชตินรินทร์จองหรือหนุ่ยอาชีพ sound engineer sound engineer และเป็น backup ให้กับวงดนตรีคู่กรณีเพื่อทำบันทึกข้อตกลงไกล่เกลี่ยชดใช้ค่าเสียหายกรณีคู่กรณีถูกโกงค่าจ้างทัวร์คอนเสิร์ตใน ห้า ประเทศ นอร์เวย์ สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ เบลเยียม เยอรมัน ตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบแปด สิงหาคม หกสิบเจ็ด รวม ห้ารอบการแสดงในราคา หนึ่งจุดสอง ล้านบาท แต่กลับไม่ได้รับเงินตามข้อตกลง จึงมาลงบันทึกประจำวันข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา โดยมีพันตำรวจโทธรรมทัศน์ธรรมัญญูรองผู้กำกับการ สอบสวน สน.ทองหล่อรับเรื่อง ภายหลังใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงในการเจรจานายโชตินรินทร์กล่าวว่าตนยอมรับผิดเนื่องจากเกิดความผิดพลาดในการวางแผนจัดการระบบคอนเสิร์ต และรับผิดในสิ่งที่เคยกล่าวหาศิลปินที่ไม่เป็นความจริงพร้อมกล่าวขอโทษกับศิลปินทั้งสามคนในฐานะที่ตนเป็นสารตั้งต้นทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียงโดยเฉพาะศิลปินทั้งสามคนและไม่ขอแก้ตัวยินดีที่จะชดใช้เงิน เก้าแสน บาท ในระยะเวลาไม่เกินสามเดือน ด้านศิลปินทั้งสามคนยอมรับว่าได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวเนื่องจากคู่กรณีมีการนำข้อความไปโพสต์กล่าวหาว่าเป็นคนโกงเงินและผิดสัญญาทำให้ได้รับผลกระทบอย่างมาก จึงแจ้งความในฐานหมิ่นประมาทถึงแม้ว่าจะยินยอมชดใช้ค่าเสียหายจากนี้จะต้องระมัดระวังในการจัดจ้างไปทำการแสดงโชว์ให้มากขึ้นถือว่าเป็นบทเรียนถึงแม้ว่าจะมีความสนิทสนมแต่ทุกอย่างต่อไปนี้อาจต้องมีสัญญาชัดเจน โดยเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้ติดใจเอาความเนื่องจากมีการเจรจาเป็นที่เข้าใจกันทุกฝ่ายแล้ว และหลังจากนี้ศิลปินทั้งสามคนและนายโชตินรินทร์จะชี้แจงเป็นข้อความลงในโซเชียลมีเดีย เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ให้ประชาชนได้รับรู้ข้อเท็จจริงหลังจากชี้แจงต่อสื่อมวลชน นายโชตินรินทร์นำพานธูปเทียนแพรมาขออโหสิกรรมพร้อมผ้าไตรในการลาบวชโดยศิลปินทั้งสามก็อโหสิกรรมให้